สวัสดีครับ
ครับ
อายุน้อยร้อยทริปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับ จะมาทำน้ำปลาหวาน
ใช่ครับ
สูตรดั้งเดิมเลยครับนี่สูตรโบราณเลยนะครับ
นี่นะครับกุ้ง
เดี๋ยว เรามาดูเครื่องปรุงกันก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพานับเงินมาเป็นผู้ช่วยเลย
นี่ครับกะปิ
เดี๋ยวเราเริ่มเลย เราเริ่มจากอันนี้ก่อน นี่ อันนี้นี่นะครับ กุ้งแห้งนะครับ นี่กุ้งแห้งตัวใหญ่ๆเลยนี่ กุ้งแห้งจากที่ไหน
บ้านย่า
บ้านย่าโอ้โหอันนี้ นี่ครับกะปิจากที่ไหน
บ้านย่า
บ้านย่าลองดมดูสิ
กินใช้ได้อยู่
กินใช้ได้เลยโอเค แล้วก็นี่ ที่เหลือก็จะเป็นพริกสดนะครับ นี่ซอยละ หอมแดง น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บนี่จากอัมพวาเลย น้ำปลาครับ จากที่ไหน น้ำปลาจากปากซอยถูกต้องไหม
ต้อง
นี่ซื้อมาจากปากซอยนะครับ นี่เครื่องปรุงอุปกรณ์ต่าง
วันนี้พ่อ
ๆนะก็ประมาณนี้
จะมาเจจากรรมนำเงินทำนาครับ
ใช่ทำกิจกรรมเพราะเราไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่กินกับอะไรรู้ไหมมะม่วงเบานี่จากบ้านย่าเหมือนกันนะเริ่มมาเลยดีกว่า
ไป
พร้อมไหม
พร้อม
เดี๋ยววันนี้เราทำกับเตาถ่านเลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้นับเงินทำเลย วางกระทะแล้ว อันดับแรกที่ต้องใส่คือน้ำตาลปี๊บ
ใช่ครับ
จัดไป
เทเลย
เทเลย
เยอะๆเลย
หมดเลยลูกหมดเลย
โอ้ทำไมไม่ได้
ได้ไหมมันเหนียวน้ำตาลปี๊บเอาอย่ามันแตกป้างเขาให้
แต่เดินได้เอ๊ะ
เดี๋ยวรอให้มันละลายนะครับรอให้มันละลาย
KFC หรือเปล่า
เฮ้ยไหนช้อนจากนั้นนี่เลยครับ น้ำปลาเหยาะลงไปเลย อย่าคนแรงอย่าคนเกินอะไรเกินน้ำปลาใส่ไปแล้วพอประมาณนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องใส่กะปิด้วย นี่นะครับกะปิอันนี้ย่านับเงินทำเองเลยจากสุราษฎร์ทำเองทุกอย่างกุ้งแห้งก็ทำเองกะปิก็ทำเองครับกะปิอย่างดีครับ
น่ากินมากเลย
คน คนคนให้มันเข้ากันลูกใส่พอประมาณเลยครับนี่กะเอาเลยชั่งน้ำหนักเอา
ดูทำไมอ่ะ
มันจะไม่ระวังโดนมือ เติมน้ำนิดนึง หอมไหมเริ่มหอมยัง
หอม
โอเคใส่เครื่องปรุงไปหมดทุกอย่างเลยครับ ใส่กุ้งแห้งใส่หอมแดงใส่พริกใส่น้ำปลาน่ากินลูก
เอ้น่ากิน เอ้ทำน่ากินไหมอะ
ตอนนี้
แล้วลูกก็กินด้วย
เสร็จเนี่ยเสร็จแล้วอยู่บนเตาแล้วนับเงินปรุงทำเองทุกอย่างเลย
ไม่ใช่ ยังไม่เสร็จครับหรือแค่พวกนี้ครับ
มะม่วงก็เดี๋ยวร้อยน้ำปลาหวานเสร็จก็
จิ้ม
จิ้มใช่ไหนหันหมวกมาให้ดูหน่อยเขียนว่าอะไรเอ่ย
อายุน้อยร้อยทริป
อายุน้อยร้อยทริปนะครับนี่ FC ส่งมาให้นะครับจากป้าอ้อม ขอบคุณมากเลยเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าโอเคแล้วครับใส่พริกใส่ ทุกอย่างแล้วก็คนให้
มาเลยมา
มันหนักมืออย่างเงี้ยครับให้มันหน่วงมือก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วก็เอาลงจากเตาได้เลยนะแล้วเดี๋ยววางตั้งไว้ให้เย็น
เอ๊ะมา
แล้วก็เดี๋ยวมาชิมกันนะครับ นี่ครับ ดูครับกุ้ง โอ้โหกุ้งเน้นๆ
กินแล้วมาแล้ว อร่อยไหม
อร่อยมากลูกลองดู นี่เดี๋ยว
นี่นะ
เด็กๆก็กินได้นะครับเพราะว่า
นี่
อันนี้เราทำเองสะอาดแน่นอน กินจริงนะครับนี่ไหนโชว์กล้องให้น้องๆให้เพื่อนๆดูดิ เป็นไง ร่อยไหม
ร่อยแล้ว
ร่อยเร่งนี่โอ้โห นี่ครับ โอ้โหไม่หยุดเลยไม่หยุดเลย สุดยอดไหม เห็นไหมนี่ฝากบอกเพื่อนๆบอกน้องๆนี่ลูกนี่นะครับใครมีกิจกรรมอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปโรงเรียนหรือไม่ได้ไปไหนเนี่ย หาอะไรทำร่วมกับลูกอย่างเงี้ยครับโอ้โหเป็นไงโอ้กินมะม่วงเปรี้ยวได้ด้วย เปรี้ยวไหม เปรี้ยวนะ เปรี้ยวแต่ร่อยใช่ไหม โอ้ยกินไม่หยุดเลยเนี่ย ดูเขาดูนับเงินทำหน้า โอ้โหไม่ไหวแล้ว เผ็ดใช่ไหม โอ้ยเป็นลมเลยเหรอ โอ้โหขนาดนี้เลยนะ
ใช่
อ๋อลองดูลองดู งำเงินป้อนนะครับเอา
แล้วก็อีกคำหนึ่ง
พอละ
อีกหนึ่งโอเค
เอามาจัดไป ไม่หยุดเลยเดี๋ยวดูกุ้ง อันนี้กุ้งแห้งหรือกุ้งแม่น้ำเนี่ย
กุ้งแห้งครับ
กุ้งแห้งนะ
พี่ลองชิมกุ้งแห้งดูครับ เผ็ดไหม
ร่อยแรง
เผ็ดไหม
เผ็ด มา เดี๋ยวเรากินน้ำปลาหวานต่อ
ไม่เลย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากหน่อยดิฝากช่องหน่อย
อายุน้อยร้อยทริป
กดติดตามให้หน่อยนะครับ
ครับ บายครับ
บ๊ายบาย